ไปทุกคนนะ รายการหลอนนะครับผมนะเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปก่อนเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวจะเปิดกล้องหน้าปะ นึงนึงนะ นี่
ใครที่บอกว่ามาจากตาผีนะ
อือ โอเคนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะ
ใครบอกว่าอย่าลืมบอกว่ามาจาก
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปก่อนเลยนะครับผมนะ
แค่นาที
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
อันนี้เหลือสองนาที
บอกเลยว่าของจริงแท้ๆนะ
เข้ามา แค่แบบขายเข้ามา
โอเคนะครับผมนะก็
สำหรับคนที่ไม่ได้
กติกาในการรับชมนะครับผมนะหนึ่งนะครับผม
คนที่ไม่ได้
เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมนะ
ถ่าย
เปิดสาธารณะเปิดสาธารณะมีเพื่อนแท็กเพื่อนนะครับผมมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะสองนะครับผมนะ
เออไปนอนไปนอน
แชร์ลงกลุ่มขอแอดมินกลุ่มให้เรียบ
นกทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แล้วส้มโอมาได้ไง
ไม่รู้เปิดกล้องหน้าอยู่
รายการหลอนฮะ
เปิดกล้องหน้าอยู่
ตอนนี้รายการหลอนเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วโอเคนะกฎกติกาในการรับชมนะครับผมนะหนึ่งนะ
แล้วอย่าลืมบอก
กดไลค์กดแชร์นะครับผมเปิดสาธารณะมีเพื่อนแท็กเพื่อนนะครับผมสองนะครับนะ
พักผ่อน
มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มขออนุญาตแอดมินกลุ่มให้เรียบร้อยนะครับนะสามนะ เพจรายการหลอนนะตอนนี้ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ
เปิดแล้วไป
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับผมนะอยากลงโปรโมทโฆษณานะสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะ อยากให้รีวิวอะไรนะครับผมนะทักเข้ามาได้นะ
เติม
ฝากด้วยนะครับฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะถ้าเจอไลฟ์นี้นะ
ไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่
อยากลงโปรโมทโฆษณานะครับผมนะคุยกันได้นะเลยราคาคุยได้เลยนะครับผมนะจัดให้สวยๆนะครับนะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมนะฝากด้วยครับกับรายการหลอนนะครับกันนะ ไปเดี๋ยวรอเต้ยก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวรอเต้ยแล้วผมอยู่คนเดียวนะตอนนี้นะเปิดกล้องหน้าอยู่ทุกคน
แต่หลังจาก
ใครตกใจนะตนบบ้างโอ้ตกใจแล้วผมอีกอ่ะ ใครที่โดนรายการหลอนแบนนะครับผมนะสามารถทักแชทเพจเอ้ยทักแชท inbox แชททักแชทเฟซผมได้นะผมปลดบล็อกให้
ส่งมาทางส่งที่ inbox
อยากเป็นสปอนเซอร์ขี้โม้โอ้ได้ครับทัก
บาท
แชทนั่นได้เลยอยากเป็นสปอนเซอร์นะ
ก็จอ
นั่นเลยทั้งเอ็มร้อยทั้งอะไร
วันนี้
ได้หมดอ่ะไม่ไม่ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ครั้งหนึ่งนะทาง
หรือแบบไอ้นี่ก็ได้นะแบบสปอนเซอร์ส้มโอก็ได้นะ แบตหมดอีกแล้วโอ้โหไปสี่แล้วก็ท่านแล้ว
มาผมว่าอ้าว
จะห้าร้อยแล้วทุกคนปะ
จริงนะฮะไม่มี
ผมไม่ได้เอาเครื่องแดงมาแชร์ด้วยอยู่
ไม่มีหน้าม้าแน่นอนนะผมนะแจกจริง
ไปไหม
นะ
แชร์ยังใครใครแชร์ยัง
ดีนะครับที่มารีวิวให้นะ
ปะถ้าถ้าตอนนี้เกินห้าร้อยคนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินเดี่ยวเลย
ตลอดรายการเลยนะ
ไปไหม เดี๋ยวผมพาไปเดินเดี่ยวปะ
สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลงไลน์นะฮะ
เดี๋ยวผมพาไปเดินเดี่ยวไหม
support ทีมงานด้วยนะอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้ตลอดเวลาครับอย่าลืม
เอาไหมโอ้ย
support ทีมงานด้วยนะครับนะ
ไป ไปไหม
ฝากไว้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรอเบิ้ลนะ
นกอยู่
สปอนเซอร์ส้มโอให้แล้ว
เปิดให้รายการ
โอเคนะใครที่ไม่อยากดูแล้วผมนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม กำลังประชุมอยู่กับทุกท่านโอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่วีด้วยนะครับผม ใครอยู่หลังตอนนั้นว่าใครเราไม่มีใคร ใครอยู่หลังผมไม่มีผมอยู่คนเดียว เต้ยอยู่อีกเพจนึง โอเคนะ แชร์แล้วผมตานบไม่ต้องพูดไม่พูดก็ได้ครับผมไม่พูดนะไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว เฮ้ยเสียงเสียงเหมือนภาษาไอ้นี่เลย เสียงเหมือนพวกภาษาเขมรหรือภาษาขอมอ่ะ เสียงเหมือนแบบ ตะลองตองแงงอะไรพวกขุนขุนขแม ข้างหลังพี่นกไปแล้วเนี่ยข้างหลังผมไม่มีไม่รู้ใครเลยทุกคน ไม่รู้เนี่ยได้ยินเสียงปะ เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน ไปไหม ไปทุกคนมาเดี๋ยวก่อนระหว่างรอเต้ยนะก่อนระหว่างระหว่างรอตอกตาผีนะครับผมนะตอนรอเต้ยนะเต้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเดินเดี่ยวด้วยทุกคนไปไหมใครอยากพาผมไปเดินเดี่ยวนะดูเดี่ยวนะ แชร์ให้ก่อน นั่นจมูกหรือยีราฟอะจมูกครับผมนะเดี๋ยวจะฮึขี้มูกใส่ด้วย ไป เดี๋ยวผมพาไปเดินเดี่ยวให้ดูทุกคนไป เฮ้ย ไฟไฟอาจจะไม่สว่างนะไปเดี๋ยวผมพาเดินเดี่ยวรอระหว่างรอเต้ยนะเต้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วรีบวิ่งมานะ ไป ไปทุกคน ตอนนี้ผมจะใช้ไฟสองดวงนะนี่ใช้ไฟสองดวงนี้เลยนี่ โอเคเดินเดี่ยวครับ เสียงใครไม่รู้ครับผมสู้ๆนะจ๊ะขอบคุณมากครับ ไปเสียงใครไม่ทราบครับพี่ชลดา ค่าแชร์ยี่สิบบาทได้เดี๋ยวจัดให้หมดอ่ะเดี๋ยวโอนคืนให้เลย รอให้มีผู้ใหญ่ใจดีก่อนเถอะ ไฟโดเรมอนนี่ไฟโดเรมอนผมกำลังมานี่ อุ้ยเคไอ้เคของแท้ อุ้ยอุ้ยเสียงเป็ดเสียงเป็ดเสียงเป็ด อุ้ย เสียงเป็ดทุกคน เสียงเป็ด เสียงเป็ดด้วย อุ้ยทุกคนผมไม่อยากโอ้โหถ้าผมไม่เดิน ไม่เดินถ้าไม่เดินเดี่ยวลูกเพจก็หาผมขี้โม้พอผมเดินเดี่ยวก็ช่วยกันแชร์ผมหน่อยนะ ไม่ทักครับไม่ทักตอนนี้กล้องตอนนี้ไมค์วออยู่ที่เอ็มฮะ อ่า โอเคยังเหวอเลย
ผมเดี๋ยวผมถือกล้อง
ไม่เอาแล้ว เครื่องแดงนะไม่ได้แชร์เลย
มา
นี่นี่
หกร้อยท่านนะขอคนหนึ่งแชร์ก่อน
เจอรองเท้าฟุตซอลกู
นี่ไง ไซส์ไซส์ก้อย
ไปก้อยนี่ไงตอนนี้เรา
ไซส์ก้อยเลยยังไงนี่ไงหมวกแดงด้วย
นี่ ชุดเต็มนะครับผมรองเท้าฟุตซอลนะครับนะรองเท้าสำหรับการวิ่งนะครับผม
เอาส้มโอมาให้ด้วยเขาบอก
ใครใครจะเอาส้มโอ เดี๋ยวได้เลยนะใครจะเอาส้มโอนะทักแชทมานะครับผมนะเดี๋ยวตัดส่งฟรีให้เลยนะครับผม
เสียงอะไร เสียงอะไร
ส้มโอส้มโอลูกโตๆหวานๆ
เสียงอะไร เสียงอะไร
อะไรวะ เนี่ย
เฮ้ย ใครพูดอะไรภาษาอะไรวะ เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยเค
นี่ไงมึงมาดิมึงมาดิ
นี่ไฟก้อยไอ้สัตว์ เอ็มเอ็มเสียงเหมือนเสียงเหมือนพวกเขมรเลย
มาดิ
ใช่ มันได้ยินแว่วๆเว้ยแต่ว่าไม่ทักดีกว่านะ
เสียงอะไร
เออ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 
มึงกิ้งมาทางไหนมึงโดนเตะกลับทางนั้นน่ะ
นี่ผมบอกแล้ววันนี้มีฟุตซอลมาใส่ก้อยด้วยโอ้โหไม่อยากจะเอ่ย
นี่ไง สายก้อยให้ด้วย หกร้อยหกร้อยหกสิบท่านนะใครยืนตรงต้นไม้ต้นไม้ไหน
อย่างต้นไม้
ไหนต้นไม้ไหน ต้นไม้ไหน
ไหนต้นต้นต้นไหนเต้ยต้นไม้มีพันต้นเลย
ส้มโอมาอีกแล้วมาเดี๋ยวพี่นพจะเตะให้ดูดูก็ใส่รองเท้ามาพร้อมเลยวันนี้หม่งให้ด้วยหม่งนะท่านเรานี่เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิพี่นพเอาดิเอาดิเอาดิเออ
โอ้โห ไอ้ไงหูโดด
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เต้ยไอ้ที่พันลูกว่ะ
เชี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เตะไปแล้วมันมันวิ่งย้อนกลับมาไงวะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เต้ยมันมายังไง
เฮ้ย
ระวังนะอย่าลบหลู่นะอย่าลบหลู่นะเว้ยระวังโดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูม
เออเออ เมื่อกี้เตะไปแล้วลูกนึงอ่ะอีกลูกนึงมันหล่นมาเว้ย
คอมเมนต์จะลบหลู่
เชี่ย พี่นพเชี่ยทุกคนทุกคน ทุกคน พี่นพ พี่นพ พี่นพ
ไอ้เต้ยทิ้งกู ไอ้เต้ย
ทุกคนทุกคนเชี่ยใครวะ
ไปไหนไม่เรียกล่ะ
ใครยืน
แล้วไม่เรียก
ใครยืน
แล้วใครยืนได้แล้วให้ยืนอยู่คนเดียว
ใครยืน
แล้วไม่เรียกเมื่อกี้มาตั้งเมื่อไหร่
ใครยืน นี่คนใครยืน
ในกล้องเห็นใครยืนไม่รู้เว้ย
ใครยืนวะ
ตรงต้นไม้ใช่ไหม
ใครยืน
ใช่ป่ะต้นไม้เหรอ
ใช่ใครยืน
ใช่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 
ทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็น
สาธุฝนตกทีเถอะจะได้ลงไลฟ์
ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงคนเดิน ใครวะ
ใครเดินในป่าเต้ย
ใครวะพี่นพ
เสียงเหมือนมีคนเดินในป่า
อ้าวเต้ยทิ้งพี่นพแลกกันไงเมื่อกี้พี่นพทิ้งผม
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอก
ท้าทายหน่อยท้าทายหน่อยแต่อย่าท้าดัง
นึกว่าฮิปโปวิ่ง
โอเค โห สักวันนะ ถ้าผม หุ่นเป๊ะขึ้นมาแล้วมีฟิตเนสนะมีซิกแพคนะอย่ามาร้องกรี๊ดกันนะ
เฮ้อ
สมัยหนึ่งนะ
เอานะ ตัวดำปีเลยแต่เราไปติดท่านตัวดำปีเลย
โอเคนะครับผมนะ
ใช่ เสียงคนแก่
โอ้ยเสียงเป็ดไอ้เต้ย
เดี๋ยวคนเสียงจะไปไหนวะ
เจ้าป่านะครับผมเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าของส้มโอนะครับผมผีตายายผีส้มโอนะ ถ้าอยู่ที่นี่นะ
แปดร้อยท่านแชร์ไป
ลูกและทีมงานนะไม่ได้มารบกวนนะครับผมนะอย่ามากวนนะแต่ถ้า
อุ้ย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 พี่นพ
แต่ถ้าแน่จริงนะครับผมนะก็ออกมาเลยครับผม
พี่นพ เดี๋ยว
ออกมาเลยนะครับนะ
ทุกคน
นะโม
เดินไป
อะไรเต้เจออะไร
เดิน เมื่อกี้ใครเหมือนใครอยู่บนต้นไม้เลย แปดร้อยท่านแชร์ผมหน่อย แปดร้อยท่านแชร์ผมก่อน ถึงพันเมื่อไหร่นะผมจะเอาหัวมงส้มโอเอ้ย
นี่นี่ นี่เหรอนี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่ลูกนี้ปะที่วิ่งมาหาเราอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้นนี้มันแปลกๆเว้ยเฮ้ย
ต้นพุทราเหรอวะ
ต้นอะไรอ่ะ
ก่อนก่อนต้นพุทรา
นี่มัน ต้นอะไรอ่ะพี่นพต้นนี้มันแปลกๆว่ะ
นี่ไงเรียกนี่ไงนี่ไงเรียกไปก่อนหนึ่งทีต้นอะไรวะ
ต้นอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงทุกคนผมขอดูต้นอะไรวะเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยพุทราเต้ย
มันต้นนี้มันแปลกๆว่ะ
เฮ้ยต้นพุทราหรือต้นส้มโอวะทำไมมันมันมีเม็ดด้วย
เออเม็ดอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีหญ้าด้วยเต้ย
เม็ดอะไรอ่ะเอ้ยต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
พี่ระวังงูเขียว มันเขียวๆเหมือนกันอ่ะ
ตกใจเลย
เฮ้ย
อะไรเต้ย ว่าแล้วกูเหวอแล้วไอ้เอาไอ้ตันเข้ามา ไอ้ตันไอ้ตัน
ไอ้เหี้ยผมว่าใครเดิน
เออเนี่ยก็ว่าใครวิ่งเข้ามาหาตกใจเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้ตันกูก็นึกว่าใครเดินเข้ามาหาไอ้เหี้ย
ไอ้ตันมึงเข้ามามาใครเรียกมึงเข้ามา ฮะ
ไอ้ตัน
ทุกคนนะครับผมนะทุกคนนะช่วยช่วยคอมเมนต์ทัวร์ลงกับตันทีนะ
แล้วก็ โซลงโซลงตันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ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 โอ้เจอกันทุกวันอยู่แล้วตัน
โอ้โห เออ
โอ้ดู ขึ้นรถเลยขึ้น
นั่นนั่นไม้มาแล้วเอาไม้มาเลย หยิบไม้ก่อนหยิบไม้ตีแล้วหยิบไม้ตีแล้วนี่นี่นี่โอ้ยโอเค
แปดร้อยห้าสิบท่านนะ อ๋อโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยมันอ้อนผมแล้วมันอ้อนผมแล้วมันอ้อนผมแล้วมัน
โดนหนามไอ้สัตว์ โดนโดน
โดนแล้วมันอ้อนผมแล้ว
ปล่อยลงคลองเลย
มันอ้อน นี่มันอ้อนผมแล้วมันอ้อนผมแล้วเรียบร้อย
นั่น
เลี้ยงมึงในเปลืองข้าวสุกไม่เลี้ยงแม่งแล้ว
เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นนั่น
เรียบร้อย
ไปวิ่งมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน มันมันย่องลงในลงรถอ่ะ
เออย่องมาเงียบๆเรานั่งอยู่บนรถนะ
ไป ก็เหวออยู่ถือว่าใครเดินตามเรามาไอ้ตัน
เออ ใช่
ปะ ที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
อุ้ยอีกแล้ว
อะไร
หลุม
หลุมอะไร
หลุมรัก
ไป
หลุมเนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่ตรงต้นไม้ไหนวะ ซูม
จันเต็มดวงเลยว่ะ
เก้าร้อยท่านนะ
จันคืนจันเต็มดวงด้วย
ท่านเต็มดวง อ่ะเก้าร้อยท่านตรงนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ผมแชร์ผมหน่อย ขอคนละหนึ่งแชร์แชร์ผมหน่อย แชร์ไปเก้าร้อยท่านตรงนี้นะฮะขอคนละหนึ่งแชร์แชร์ผมหน่อย
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอะไรล่ะ มันมีอะไรที่ไหนล่ะ
เขาบอกเจอเจอ เจอเจอชุดดำมาตรงไหนตัวดำอ่ะ
ต้นไม้ข้างหน้าเปล่า มันไม่มีอะไร มีอะไรที่ไหนล่ะพี่นพ
สวยนะพอพอผมเดินนะพอผมเอาจริงนะไม่มีครับ
ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้ไหน
บอกเลย ต้นไม้ไหน
ไหนข้างต้นไม้ไหน ข้างต้นไม้ไหน
ต้นไม้อะไรเต้ยเจออะไร
ไม่รู้เห็นคอมเมนต์บอกมีข้างต้นไม้ไม่มีหรอก
ไม่มีใครอยู่ต้นไม้มี
แต่ตอนแรกผมเห็นตรงนู้น
นี่เหรอ
เออ
เนี่ย
เอ้ยแต่มันมีเสียงอะไรไม่รู้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน ไม่มีแล้วไม่เฮ้ย เชี่ยตกใจนึกว่าใครนั่งอยู่ ต้นไม้เมื่อกี้จำต้นไม้ไหนฮะ ถ้าตรงนี้นะแชร์ให้ผมหน่อย
ไม่เห็นมีอะไรเลยเต้ย
อ๋อให้ถึงพันขวาขวาขวาไหนฮะ
ขวา
ไม่มี
ขวาไหน
ไม่มี ไม่มีเพื่อนๆ
มันมีลักษณะเหมือน เหมือนเหมือนคนยืนอยู่ตรงต้นไม้เว้ย
เออเออเนี่ยกำลังหาอยู่ว่าเขาบอกมีคนยืนอยู่บนต้นไม้
อุ้ย
มันคือใครอ่ะ
ไอ้เต้ย
แต่คอมเมนต์บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะ
อะไร เฮ้ย
เต้ยเอ็งเฟี้ยงอะไรพี่เหรอ
เฟี้ยงอะไร มือถือไฟฉาย
ไม่ก็เอ็งอยู่หน้าเอ็งก็จะเฟี้ยงทำไม
เฟี้ยงอะไรมือถือไฟฉาย
แล้วใครเฟี้ยงมาเมื่อกี้ส้มโอ
จะรู้เหรอ อ่ะ เอาดู ดูเลย
เอ็มเอ็มในไลฟ์เห็นป่ะเหมือนอุ้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ย
ดูเลย อุ้ย
ไอ้เต้ยโอ้ย
ส้มโอตกใส่หัว
โยนไม่มีใครเฟี้ยงนะ
เดี๋ยวก่อน
นบไม่มีใครโยนอะไรเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เต็มเลยแม่งลงใส่หัว
จ้าจ้า
อุ้ยไอ้เต้ย ไอ้เต้ยมึงมาเฟี้ยงทำไม
ผมถือไฟฉายอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
ไอ้เหี้ยตกใส่หัวเลย
กูโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้สองสามรอบแล้วเนี่ยส้มโอเฟี้ยงใส่ตัวเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เต้ย
ไอ้เต้ยอะไรไฟฉายอยู่นี่
ไม่ได้เฟี้ยงเต้ไม่ได้เฟี้ยง
ผมไม่ได้เฟี้ยง
แล้วมันมาจากไหนใครเฟี้ยงวะ
น่าจะเป็นเจ้าที่นี่แหละ
ผมไม่ได้เฟี้ยงพี่นพ ไฟฉายอยู่อย่างนี้เลยพี่
โอ้ยแค่รับรับพี่แล้วโดนนี่โดนหัวลูกเพจสมหน้าแล้วเนี่ยกูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไฟฉายผมอยู่นี่นะทุกคนผมไม่ได้เฟี้ยงนะทุกคนช่วยยืนยันหน่อยว่าผมไม่ได้เฟี้ยง
อุ้ยนี่ไอ้เต้ย
อุ้ย ไอ้เต้ยอะไรเดี๋ยวก่อน
ไอ้เต้ยมึงเฟี้ยงทำไมใครเฟี้ยง
ไม่ได้เฟี้ยง
ลูกเพจใครเฟี้ยงลูกเพจเห็นเห็นใครเฟี้ยง
อ่ะมาดูคอมเมนต์เลยมาดูคอมเมนต์เลย มาดูคอมเมนต์ได้เลย ทุกคน ทุกคนคอมเมนต์หน่อยใครเฟี้ยง
เจ้าที่เหรอ
ใครลงจากต้นไม้เดี๋ยวก่อน
เนี่ยทุกคนดูดิมันมันที่โล่งแล้วใครจะเฟี้ยงอ่ะมันมีที่โล่ง
ลงจากต้นไม้อะไร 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 มือผมอยู่นี่
ไหนวะ
ใครเฟี้ยงอ่ะ
ใครเฟี้ยงเต้ย เนี่ยมันมากับเต้ยเนี่ย
เดี๋ยว พี่
เฮ้ยมันเอ็มเอ็มมันเป็นที่โล่งเว้ยแล้วใครแม่งมาจากมันมาจากไหนไม่รู้ส้มโออ่ะเฟี้ยงใส่กระบาลกูหลายรอบแล้วเนี่ย
พี่นพไปท้าอะไรเขาพี่นพไปท้าอะไรเขา พี่นพไปท้าอะไรเขาไว้
ไอ้ไอ้นี่แน่เลย
อะไร
อุ้ย
อุ้ยเสียง
เป็ดไอ้เป็ด
พี่นพอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
ไอ้เต้ย
ไอ้เต้อะไรมืออยู่นี่มือผมอยู่นี่
ไอ้ อุ้ยเจ็บไอ้สัสเอ้ยอุ้ยเจ็บไอ้
พี่นพผมไม่ได้ทำ
อุ้ยเจ็บ ใครเฟี้ยงวะ
ดูได้เลยอ่ะ มืออยู่นี่
ไอ้เมื่อกี้แน่เลยเต้ย
พี่นพไปท้าอะไรเขาไว้
ไอ้ไอ้ตอนแรกอะตอนที่ตอนที่บอกว่าที่ที่บอกว่าเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
เจ้าผีส้มโอแหละถ้าแน่จริงอะ
เออ
ให้ออกมาอะไรเนี้ย เราเป็นเราเราไม่ท้าเขานะวิ่งเราแค่อยากเจอเขาบอกถ้าแน่จริงอะจัดเลย
ท้าทำไมเรา อุ้ย
เนี่ยไอ้เต้ยมาอีกแล้ว
เชื่อกันเรา
มาอีกแล้วเต้ย
เอาก่อนพี่นพพี่นพพี่นพ มาที่โลกมาที่โลกมาที่โลก
เอ็มกูโดนกูโดนเขาไม่เขาไม่ชอบเขาไม่พอใจกูแน่เลยเอ็ม
เชี่ยพี่พี่ไปท้าเขาทำไมเนี่ย พี่นพผมจะบอกให้นะมือผมอยู่ตรงนี้ตลอดผมไม่ได้เอาไปไหนเลยนะ
แล้วมันมายังไงวะ
มือผมอยู่ตรงนี้ตลอดอุ้ย
เนี่ย
ใครเฟี้ยงมาวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
อุ้ยเอ็มไม่ยินเสียงแล้วเสียงเป็ดแล้วเมื่อกี้กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ใครเฟี้ยงมา ใครเฟี้ยงมา
เปรตที่นี่ไม่มีเปรต
เดี๋ยวก่อน
น่าจะเป็นเจ้าที่น่าจะเป็นเจ้าที่
ใครวะ ใครเฟี้ยงมาวะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวใครเฟี้ยงมาวะ
ลูกเพจอุ้ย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 
อุ้ย นบ พี่นบ ไอ้เชี่ยใครเฟี้ยงใส่พี่นบอะเต็มพีเอ็มมีคนเฟี้ยง
โอ้ยเอ็ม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 
ใครเฟี้ยงใส่หน้าพี่นบเลยเต็มหน้าเลย
เคเข้าหน้าเลยเข้าหน้าเลย
เต็มหน้าเลย อุ้ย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  พี่พี่เต็มหน้าเลย พี่นบไปถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวไหมไม่ไหวออกนะไม่ไหวออกนะเฮ้ย
พี่นบเต็มหน้าเลย
ใครไม่รู้เฟี้ยงเต้ยเฟี้ยงเหรอเห็นป่ะ
ผมไม่ได้เฟี้ยงมืออยู่อย่างนี้
ในกล้องเห็นเห็นป่ะ
เห็น
มันมันเหมือนมันเหมือนใคร เหมือนใครเอาอะไรมา ทุ่มใส่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะใช่วะตอนต้นไลฟ์อะที่กูไปไปไปท้าทายเขาอะว่าเจ้าที่เจ้าทางพวกผีป่าผีอะไรเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกเพจเอาจริงๆนะผมไม่ตลกนะแม่งเต็มหน้าเลย ดีนะฟันไม่หัก
เออพี่นพไปพูดอะไรพี่นพไปพูดอะไรจะถึงจะถึงหนึ่งพันคนอุ้ยอุ้ย
ก็ตอน ตอน อุ้ย อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ย อันนี้เขาป่าแล้วพี่เฮ้ยพี่นพ
เฮ้ยมันมีมันมีลิงเหรอวะ
พี่นพผมจำจำจำตอนนี้ได้ใครที่เคยดูหนังเรื่องห้าห้าแพร่งหรือสี่แพร่งนี่แหละ
เออ น่ะ
ตอนตอนที่เด็กมันปาก้อนหิน
อ๋อ
ใส่
เออ ห้าแพงมากไอ้บาปเลยอ่ะที่เฟี้ยงใส่ผ้าอะไรอะ
ที่มันอยู่ในเออ เออที่ว่าที่ว่าอยู่ในอยู่ในป่าแล้วหินมันเพี้ยงใส่ตัวตัวตัวใครที่เคยดูสี่แพร่งหรือห้าแพร่งอ่ะฉากนี้เลยไอ้เชี่ยเดจาวู เดจาวู
เฮ้ยเออแม่งแม่งเข้าแม่งเข้ามาในแม่งเข้ามาในสมองจริงเต้ย
เหมือนในหนังเลยพี่เอ็มที่เฟี้ยงใส่พี่นพอ่ะ
เออแม่งเข้าแม่งเข้ามาในสมองจริงเว้ย แม่งความคิดแม่งเข้ามาเลยเต้ย
นะเว้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะเว้ย
ที่ว่าไอเด็กคนนั้นมันชอบเป็นเด็กแว้นสมัยก่อนที่มันชอบปาหินใส่รถอ่ะแล้ว
อ๋อแต่มันแต่มันเป็นมันเฟี้ยงโดนพ่อมันใช่ไหม
แล้วเขาไปฝากไว้ที่พระ ใช่
แล้วมันก็โดนกามคืนเฮ้ยแต่เราไม่ได้เฟี้ยงเขานะ
ใช่ แต่พี่ไปท้าเขาไง
แค่ท้า
นั่นแหละ
ก็ถึงพันคนยังอะ
ถึงแล้ว
บ้าคนดูเท่าไหร่
เก้าร้อยแปดสิบแปด
ไม่ถึงพันคนเลยจริงจริงยังไม่น่ายังไม่น่านั่นหรอก
แต่จริงๆพี่ต้อง
ถ้าถึงพันคนอะได้เลย
ไม่แต่พี่ไปพูดอะไรไว้
แค่ท้าว่า
เนี่ยเขาบอกว่าพี่พูดอะไรไว้เขาก็ทำให้ดู
เอออุ้ย
อุ้ยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเต็มเต็มเลยแล้วไม่ใช่แล้วผมมองไม่เห็นจริงๆนะกล้องมันเข้า
นี่ไง ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว
ผมมองไม่เห็นจริงๆนะเพราะว่าไฟอ่ะมันเข้ามันเข้าหน้าผมแล้วผมข้างหลังผมไม่เห็นเลยผมเห็นแค่รอบบริเวณเนี้ยแต่มันไม่มีใคร
เหมือนในหนังเลย
ไอ้เต้ย
เหมือนในหนังที่เขาระดมเฟี้ยงใส่เลยอะเก้าร้อยเก้าสิบหกท่านแล้วขอหนึ่งพันท่านขอหนึ่งพันท่านเดี๋ยวพี่นพหนึ่งพันแล้วพี่นพหนึ่งพันแล้วหนึ่งพันแล้วพี่
นี่วะ หนึ่งพันแล้ว
ไหวไหมถ้าไม่ไหวออกมาเลยนะใจเย็นเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อุ้ยโอ้ย
อุ้ย ตั้งไงพี่นพ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยจุกไอ้สัตว์โอ้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผมบอกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ผมบอกแล้วพี่นพ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เต้ย
เอ้ยไข่เฟี้ยงมา
แอบแอบแอบจุกจุกจุก
เดี๋ยว เดี๋ยวไข่เฟี้ยง
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหมือน เหมือนในหนังเลย
โอ้ยเต้ย
เดี๋ยวไข่เฟี้ยงพี่นพ
แม่งเข้าหลังมาจุกจนท้องเลยเมื่อกี้โดนแทงเข่าเลยโอ้ย
เดี๋ยว อุ้ยไงพี่นพไปทำอะไรเขาเดี๋ยวก่อน
โอ้ยไอ้เต้ย กูไม่ไหวแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยจุกโอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหพี่นพ
หลบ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 โอ้ย
เดี๋ยวพี่นพไข่เฟี้ยง
ไม่รู้จุก
ทุกคน เรียกอุ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเก้
พี่ออกเถอะออกเถอะ
โอ้ย
พี่ไปท้าเขาว่าพี่ขอเขามาเขาเลยขอเขามาตรงนี้ขอเขามา
เลยโดน
เชื่อผมขอเขามาเลย
เออเออเออเดี๋ยวขอเข้ามา ก็โอ้โหเต้ยเดินมามันเหมือนว่าไอ้ลูกสุดท้ายที่มันเข้าหลังอ่ะ
ขอเขามาเลย เออ
แม่งทะลุท้องเว้ยแม่งจุกเลย
โอ้ยเชี่ยมามาเต็มเลย ขอมา ขอมาขอมาขอมา บอกว่าสิ่งที่ลูกพูดไปไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรือท้าทายนะครับผม
ปู่ผีย่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีส้มโอนะ ผมและทีมงานนะครับผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะผมและทีมงานมาถ่ายทำรายการมาทำงานนะครับผมหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะ
ครับ
ขอเข้ามาลาโทษนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ซื้อของมาถวายนะครับผมนะจะได้ถือโทษกดลูกเลยและขอให้ลูกและทีมงานเดินทางกลับที่พักโดยปลอดภัยนะครับผม
ไม่ขาดไม่เกินนะ
ไม่ขาดไม่เกินนะครับนะสาธุ
เก้าร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าสิบแปดท่านอ่ะมาเนี่ย
เฮ้ย ไม่ตั้งใจจริงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวมาตรงนี้เลย
โอ้ยแค่จุกเอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยตั้งกล้องไงวะ
ตั้งไอ้โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้อ่ะตั้ง
โอ้ยตั้งได้นะ มันต้องหมุนป่าวะ
ตั้งให้อัน มันต้องหมุนอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ไม่ได้ตั้งใจจริงนะเมื่อกี้เราท้าเราท้าคิดว่าแบบเราเราท้าจริงแต่เราไม่ได้ไม่ได้ท้าแรงนะเว้ย
เออ
โอ้ยเก้
ไอ้เหี้ย
ดอกสุดท้ายอะเมื่อกี้
ยังไง
แม่งเข้ากลางหลังใช่ไหม
เออ
เคยเคยไหมมันเหมือนกับว่าเราโดนจับแล้วเราโดนโดนตีเข่าอะ
เออ
แม่งจุกเลยลมออกปากเลย
เอางี้ทุกคน
ไอ้แค่
เก้าร้อยท่านตรงนี้ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นพกับทีมงานทุกคนกับรายการหลอนเนี่ยครับผมนะส่วนสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะฮะเห็นการทำงานของเราอยากลงโฆษณานะครับติดต่อ
แม่งโคตรเดือดเลย จุกไอ้เหี้ย
inbox เพจของเรามาได้เลยนะฮะราคาคุยกันได้นะฮะส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะฮะมีอยากให้เราไปโปรโมทรีวิวอะไรที่ไหนนะครับผมติดต่อพวกเรามาได้เลยนะฮะ
น้อย ใช่ครับผม
ไม่ว่าท่านจะมีร้านอะไรหรือจะเป็นธุรกิจอะไรต่างๆเราสามารถรีวิวให้ท่านได้หมดยิ่งเป็นรายการกินเนี่ยพี่นพนี่ถนัดมากกับการกินอาหารเนี่ยฮะ
น้ำท่อมกับหมูกระทะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอาหารอะไรได้หมดเลยครับพี่นพจัดได้เลย
<laughs> จัดเลยนี่หมูกระทะแล้วเหลือเดี๋ยวกลับไปไปจัดต่อ
เอ่อใครที่ขายพวกปูดองปูม้าดองกุ้งดองแซลมอนดองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เลยได้เลย ได้เลย
ทักมา inbox ได้นะเราสามารถมีทำรายการ
ใช่
รีวิวให้ท่านได้นะครับส่วนผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากลงโฆษณาก็ติดต่อมาได้เหมือนกันราคาย่อมเยานะครับผมนะ
ใช่ครับ ราคา rate ผมให้ทั้งเดือนเลยนะครับผมนะ
ใช่
ไม่มันเสียงเขมรเลยวะ
แต่เราขอเข้ามาเขาแล้วนะ
ขอแล้วขอแล้วมันเสียงเขมรเขมร
ในวันนี้นะฮะเราต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยที่ติดตามตั้งแต่เพจแรกจนเพจสุดท้ายเลยนะฮะในวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะกับที่
ทุกคนอย่าอย่าอย่าสมหน้าผมเลยนะ
ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีถึงที่พักใช่ไหม
ใช่ ใช่ ตีไปสิบนาทีอ่ะเอ้ยสิบสิบห้าทีเพราะเราจะแวะเซเว่นซื้อน้ำซื้ออะไรด้วย
เพราะ สิบนาที อ่า อ่าใช่ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดจาคำหยาบประการใดต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะถ้าเดินไม่ดีถือกล้องไม่ดียังไงก็
โอเคครับ ใช่ครับผม
ฝาก ยังไงจะเรียกว่าอะไรฝากบอกกันได้
ฝาก บอกกันได้ก็คือถ้าอย่างอย่างผมเนี้ยบางที
บอกกันได้อ่า
เราคุยแบบบางทีผมพูดอ่ะอาจจะแบบบางทีกลัวส้นตีนคนอื่นบ้างนะครับบางทีเราพูดด้วยความสนุก
อ่า ใช่ คือคือ
ความตลกความเป็นกันเองนะครับผม
คือคือถามว่า
ใช่
ทำไมเราต้องมีความความฮาในรายการ
ใช่ใช่
เพราะมีเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนบางคนนะผมไม่เอ่ยชื่อนะ
ใช่
ตอนนี้ฮะเขาเป็นโรคนิ่วครับ
ใช่
เพราะว่าอั้นปัสสาวะดูรายการเราจนเครียด
อืม ใช่
กลัวไม่กล้าลงไปเข้าห้องน้ำจนเป็นนิ่วครับผม
เราเราถึงพยายามแบบมัน
ให้มันมี
เอา
ฮาด้วย
หาเข้ามาข้างใน
ใช่ให้มันว่าผสมผสานเข้าไปทั้งความน่ากลัวและความสนุกภายในตัว
โอ้ย เด็กคนจีนนี่หว่า
ไปเถอะกลับเถอะพี่
แล้วแล้วบางคนเขาก็
พี่
ดูจน คือบางคนอ่ะกลัวคือกลัวจริงๆนะ
ใช่กลัวจริงๆ
กลัวจนไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
กลัวจะไม่กล้าห้องน้ำเลยจนบางคนเป็นนิ่วเลยนะแต่ตอนนี้เราของมาแล้วเริ่มเริ่มเบาแล้วเจ้าที่เริ่มเบาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
จบเออไปไปที่มันไหวป่ะ เหมือนเหมือนมาเหมือนเขามาไงวะ
เราแวะเซเว่น
เออ
หาซื้อน้ำซื้ออะไรมาถวาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถวายใช่
เจ้าที่เขานะพี่แวะมาถวายเขาแล้วเราก็ไป location กันต่อเพราะยังไงพรุ่งนี้
ได้ได้ ได้ได้
location ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวเราแวะมาถวายก่อนแล้วเราก็ไป location กันต่อ
แต่บอกเลยว่าพรุ่งนี้โลเดือดนะโคตรน่ากลัวเลยผมไม่เคยไปนะ
ใช่ ในวันนี้นะฮะต้องฝากผู้ใหญ่ใจดีของเราไว้ด้วยนะฮะตอนนี้เพจรายการหลอนยังว่างนะครับผมนะใครที่สนใจลงโฆษณานะฮะลงพิกโพสอะไรติดต่อมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมนะเราทำงานอย่างเต็มที่ตอนนี้ฐานฐานลูกค้าเรากำลังมานะครับผมนะ
ครับผม ใช่
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคครับสวัสดีทุกคนเลยครับบ๊ายบายนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เต้ยเป็นไร
กิ่งหน้ากิ่งไม้เข้าหน้า
อ๋อ คิดว่าสองพันแปด
ไม่ใช่
ที่ถูก